สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะ ขออภัยที่ แม่หมอกระต่ายยุ่งๆนะคะ <laughs> ไม่ได้มาอัปเดตพลังงานกันให้เนาะอ่ะวันนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูซิว่าคลิปนี้จะเป็นของใครนะคะ ขอดูสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ก่อน ว่าเป็นยังไงได้บ้าง แล้วค่อยมาเปิดพลังงานคุณและ <coughs> คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะ ขออนุญาตเปิดพลังงาน อัปเดตสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้มาถึงก็นางงูพิษอีกแล้ว เบื่อพลังงานนี้จังเลย <laughs> พลังงานของ The Snake นะคะ มีคนแอบมองแอบจ้องอิจฉาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แน่นอนว่าน่าจะเป็น Third Party นะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคุณก็น่าจะมี Third Party ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ คอยอิจฉา คอยริษยา คอยก๊อปปี้ อยากเป็นคุณอยู่นะคะ หรือว่าคอยจับจ้องเกี่ยวกับตัวคุณและก็คนของคุณอยู่นะคะ หรือ อาจจะเป็นบุคคลรอบตัวเขาก็ได้ที่ไม่ชอบเขานะคะ เป็นผู้หญิงเพศหญิง หรือคนที่มีลักษณะมีความเป็นหญิงที่อาจจะรู้สึกว่ามีความอิจฉา มีความริษยานะคะ ในตัวบุคคลประมาณนั้นนะคะ abundance นะคะ ดูแล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ mindset นะคะ เรื่องของการเติบโต เรื่องของเงินทองนะคะ เรื่องของการตัดสินผู้คนจากภายนอกด้วย แรงเงินเนาะหรือว่าอะไรที่มันเป็นสารกระตุ้นน่ะseduction นะคะ มีแต่ความหลงไหล มีแต่ความแบบ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแรงกระตุ้นเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องความอิจฉา ภาพลักษณ์นะคะ ความอยากได้อยากมี seduction ความแบบ ความสุขทางเพศอะไรอย่างเงี้ยอะแต่ว่ามันก็แอบมีอะไรที่มันดูสดใสสดใสอยู่นะ เวลาที่มีการติดต่อหรือว่าได้พูดคุยกันน่ะ มันก็ดูสดสด <laughs> ดูสดสด ดูสดใส ดูสดชื่น ดูแบบว่าอยากจะบอกรักหรือมีคนอยากจะส่งข้อความรัก สารภาพรักนะคะ หรืออยากจะ ส่งอะไร มาหาคุณก็ได้นะ หรือว่ามีการอยากพูดอยากคุยนะคะ เป็นข้อความอย่างนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้ก็คือสถานการณ์ในเรื่องของความรักแล้วก็ความรู้สึก หรือมีคนแอบอยากแอบโทรหาใครคนหนึ่งลับหลังคนคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามานะ โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่าง เช็คคิวก่อนโอนเงินนะคะแม่หมอกระต่ายช่วงนี้ยุ่งๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เช็คคิวก่อนนะสำหรับคนเก่านะคะ อย่าเพิ่งโอนเงินนะ ตัวคุณเป็นยังไง ตัวคุณพลังงานเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ยังก็ขออนุญาตขยับ พอดีซื้อแผ่นรองอันนี้มาใหม่ จะได้ไม่ต้องเห็นอะไรข้างล่าง <laughs> นะ จะได้เห็นหน้าไพ่ชัดขึ้นเวลาพื้นเป็นสีดำอะนะ เห็นไพ่ชัดขึ้นเห็นไหมคะ ไพ่มันจะดูแบบเด่นขึ้นมา พลังงานคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Hermit นะคะ เป็นพลังงานของคนที่จิตวิญญาณเติบโตนะคะ เป็นนักปราชญ์เป็นนักปรัชญา สอนคนอื่นก็ได้ หรือว่าในตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองนั่งสมาธินะคะ อยู่กับความเงียบลึกๆในใจนะคะ มีเรื่องให้ได้คิดให้ได้ทบทวน แต่เป็นเชิงแบบคนที่มีสติแล้วก็ตื่นรู้ อ่ะเพิ่งพูดไปว่าคุณมีสติแล้วก็ตื่นรู้ แต่ก็ระวังว่าจะอยู่กับความคิดของตัวเองมากเกินไป หรือความเงียบอาจจะทำให้เรารู้สึกกังวล หรือว่าการที่เราคิดมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกความคิดอะ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เราลอยๆก็ได้นะคะมีเรื่องของการหมกมุ่นอะเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของความคิดมากเกินไปไหมนะคะ หรือมีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ seduction ความสุขทางเพศ ความลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราอาจจะรู้สึกแยกตัวเองออกมาไม่ได้อะจากการที่เราก็เหมือนมันโดนดึงรั้งอะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูพลังงานตัวเองดีๆนะคะ ในช่วงนี้ก็อย่าหมกมุ่น หรือว่าอย่าทำงานหนักจนเกินไปบางคนเนี่ยอาจจะหมกมุ่นกับการทำงาน มี passion กับการทำงานนะคะ มีความคิดเยอะแยะ หรือว่ามีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่ The Devil มันเป็นตัวแทนของเรื่องกามอารมณ์ไงแต่ว่าก็เป็นตัวแทนของความหมกมุ่นก็ได้เช่นกัน ก็เลยมองว่าคุณอาจจะหมกมุ่นอยู่กับอะไร ที่อาจจะไม่ค่อย healthy เท่าไหร่นะคะ ดูแล้วอาจจะ toxic นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปออกกำลังกายเล่นกีฬาบ้างก็ได้ หรือว่าพาตัวเองออกไป outdoor นะคะ ไปสวนสาธารณะไปเดินอย่างนี้ก็ได้ ไปที่ที่เป็นธรรมชาติอะไป release นะคะ กับสิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะรับพลังงานลบๆจากโซเชียลมีเดียมาเยอะ ก็พาตัวเองออกไปเจอกับธรรมชาติ เจอสายน้ำเจอแสงแดดนะคะอ่ะคราวนี้มาดูตัวเขาคนที่คุณมาถามถึงนะคะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณนะ ตัวคุณเป็นใครได้บ้าง ตัวคุณเป็นชาวราศีกันย์นะคะ เป็นธาตุลม มิถุนตุลกุมได้นะคะ แล้วก็ราศีมังกรนะตัวเขาล่ะ ตัวเขานะคะไพ่ The Judgment เกิดขึ้นน่ะ เป็นไพ่พลังงานของคนธาตุลม ราศีตุลนะคะ หรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรม หรือในตอนนี้เขาอาจจะกำลังได้รับความยุติธรรม หรือรอความยุติธรรมอะไรบางอย่าง รอคำตอบนะคะ รอการแก้ไขในการที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างถูกต้องมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้อง ทำให้มันถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง อยากจะให้คำตอบ อยากจะชัดเจนกับตัวเองนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ ไปคู่กับ เหตุและก็ผล แล้วก็สิ่งที่มันเป็นไปได้จริงๆนะคะ อันนี้คือตัวตนของเขานะ ดูแล้วก็มีทั้ง ความอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ มีความอ่อนไหว แต่เป็นความอ่อนไหวที่อยู่บนพื้นฐานของการมีเหตุและผล เพิ่งเห็นพลังงานเขาที่ดีๆก็ตอนนี้แหละ คลิปนี้แหละนะ ทุกครั้งเนี่ยจะเห็นพลังงานเขาฝั่งนี้มากกว่า หรือสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นพลังงานของคุณมากกว่าเนี่ย คุณก็เลือกฝั่งนี้นะ ตัวเขาเป็นใครได้บ้างนะคะ ก็เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมอย่างที่บอก แล้วก็หรือเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ คราวนี้สถานการณ์ในปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ย ตัวเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาก่อนในตอนนี้ อัปเดตกันสักหน่อยไม่ได้คุยกันตั้ง2วันเนาะเราอะ <laughs> ดูสิว่า อัปเดตสถานการณ์ชีวิตของเขาในตอนนี้เนี่ยค่ะ เป็นยังไงได้บ้าง ก็มีความสุขดี พลังงานขึ้นมา happy เป็นไพ่ The Sun ไม่แน่ใจว่าเขาไปเจออะไรหรือว่าได้พูดได้คุยหรือว่าได้คุยกับใครไหมนะคะ หรือเขาสื่อสารถึงใครแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นสุขมีความสุขนะคะ เหมือนเหยียบอยู่บนโลกทั้งใบ โลกทั้งใบนี้เป็นของเขาประมาณนั้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเขาและมันทำให้เขาเป็นสุขนะคะ อาจจะไปได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่าง หรือได้รับคำตอบ หรือถ้าเขามีเหตุที่จะต้องขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะหย่าร้างเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองอาจจะชนะคดีความ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจเขาเป็นสุข อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาผ่านอะไรมาหรือเผชิญอะไรมาเนี่ย มันทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายขึ้นน่ะ ประมาณนั้น หรือเขาคิดถึงใครบางคนก็ได้นะคะ ที่เคยผ่านมาในอดีต หรือเป็นคนที่อยู่ในหัวเขาแล้วพอเขาเกิดเหตุการณ์นี้ก็อาจจะทำให้เขาได้คิดถึงคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตของเขาในตอนนี้เป็นเมเจอร์ใหญ่ๆ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขา happy นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการได้เลือก ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เลือกคนรักที่ตัวเองอยากจะได้ นะคะ หรือเขาอยู่ในจุดที่เขาสามารถเลือกได้อะในชีวิต มันเป็นจุดที่เขาสามารถเลือกได้ เขาก็เลย happy มากๆนะคะ คราวนี้มาดูกันดีกว่า เหตุการณ์ในชีวิตของคุณล่ะเป็นยังไงได้บ้าง ขอดูเหตุการณ์ในชีวิตของคุณในตอนนี้หน่อยค่ะ ทำไมตัวคุณอ่ะดูแบบ เหมือนมีพลังงานบางอย่างครอบงำเนาะ พลังงานในตัวคุณ เหตุการณ์ในชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของการที่ มีคนกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณยังคิดถึงใครที่เคยง้องอนกันนะคะ คนที่คุณยังรู้สึกดี ยังรู้สึก มีความมั่นคงกับเขาอ่ะ อาจจะเป็นคนนี้แหละเนาะน่าจะเป็นเขานะคะ คุณอาจจะรอการกลับมาของเขาก็ได้ หรือเขากลับมาแล้วหรือเปล่า หรือเขามาง้อคุณอยู่นะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องของการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยกับการทะเลาะหรือว่าการที่มันขัดแย้ง คุณรู้สึกว่าต่อให้เขากลับเข้ามาเนี่ย อันนี้เป็นสถานการณ์เนาะ สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยคือการแข่งขัน คุณเหมือนอาจจะไม่สามารถเลือกได้ ไม่ได้อยู่จุดในที่จะต้องเลือก เป็นจุดที่จะต้องเข้าไปแข่งขัน หรือเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้เขาได้เลือกอ่ะคุณรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ หรือเหตุการณ์นี้คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกให้ใครแล้ว เพราะคุณอาจจะเลือกตัวเองอ่ะ คุณอาจจะกลับมารักตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณไม่ชอบที่จะแข่งขันกับใคร แต่เขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้อย่างนี้ก็ได้เนาะ จริงๆแล้วคุณอาจจะไปแล้วก็ได้เนาะ คุณอาจจะหันหลังไปแล้วนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่า เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ แต่ดูแล้วคุณเองก็สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ย คุณเองก็ happy เขาก็ happy happy กันคนละแบบ ตัวคุณเอง happy ในเชิงที่แบบฉันได้เลือกตัวเอง ฉัน happy กับสิ่งที่ฉันมีอยู่ ความรู้สึกแบบโอเคไม่เต็ม10มองดูว่าคุณโสดนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยมีตัวเลือกทางเลือก มองว่าคุณโสด แต่คุณก็เลือกตัวเอง แล้วก็รักตัวเองเป็น อาจจะมีคนให้เข้ามาเลือกก็ได้ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกใครนะคะ คุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่ อาจจะเป็นงานอดิเรกหรืออะไรก็ได้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ อะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้ อ่ะเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้คะ อัปเดตหน่อยสิ การพังทลาย อะไรที่มันเคย มั่นคงหรืออะไรที่มันเคยเกิดขึ้นเหมือนมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ ในความรู้สึกของเขา เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึก <laughs> ไม่อยากจะเข้าข้างคุณเลยนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วก็ถูกต้องอะ ถูกต้องในฝ่ายของคุณ ถูกต้องในแบบที่คุณต้องการ อาจจะเป็นเรื่องของการคอมมิตเมนต์ก็ได้นะคะ ถ้าเขากำลังหย่าร้างกับคนของเขาเนี่ย ตัวเขาก็มีโอกาสที่เขาอยากจะทำอะไรบางอย่าง ที่อยากจะเซอร์ไพรส์คุณเกี่ยวกับเรื่องของ การมีอยู่หรือการปรากฏตัวของเขา ที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนเขาตื่นเต้นที่จะได้ทำสิ่งนั้น เขาอยากเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหมคะ ทำไมเขาไม่เปิดเผย แต่มันก็น่าจะต้องเลือกแหละเนาะ เพราะว่าไพ่เป็นไพ่ The Hierophant อะ คือการเลือกอะ เลือกคนใดคนหนึ่งเพื่อที่จะเข้าพิธีแต่งงานด้วย อยากคอมมิตด้วยอะ เขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้คะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขามีความหวัง อย่างที่บอกเลยคนนี้ไปชนะอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ไปได้ความยุติธรรมหรือว่าณตอนนี้มีสิทธิ์ได้เลือกอะไรบางอย่างแล้ว แล้วก็การที่เขาคิดกับคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาอยากจะ ตื่นเต้นที่อยากจะทำแล้วก็อยากจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของความหวังที่เขายังไม่อยากจะไปบอกให้โลกได้รู้อ่ะมันเป็นอะไรที่เขาแบบ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขามีสิทธิ์แล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขามีสิทธิ์แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เขามีสิทธิ์อะไรคะ เขาหวังอะไรเหรอทำไมขึ้นไพ่แห่งความหวังหรือการเยียวยา เขาหวังอะไร เขาหวังในเรื่อง18บวกกับคุณ คืออ่ะเขาก็ชอบคุณในเชิงที่18บวกแล้วนะ แต่เขาก็อยากทำให้มันถูกต้องด้วยในเวลาเดียวกัน พูดง่ายๆเขาก็อยากได้คุณเป็นของเขาคนเดียวเพื่อที่เขาจะได้ทำนู่นทำนี่ได้อย่างสบายใจ <laughs> แบบที่คุณเองก็ไม่กระอักกระอ่วนที่จะปล่อยให้เขาทำประมาณนั้นนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาจำเป็นที่จะนิ่งๆก่อนเพราะเขาก็ไม่อยากให้คุณไก่ตื่นหรือคุณจะ ตกใจหรือคุณจะปลีกตัวออกไปเพราะคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆก็ได้คุณเองก็ไม่ได้จะให้เขาเนี่ยเข้ามาควบคุม control ชีวิตของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ independent มากๆเป็นอิสระนะคะแต่ในความเป็นอิสระของคุณก็มีเสน่ห์ต่อเขามากๆนะคะแล้วคุณเองก็ดูเหมือนจะเมินเขาเหลือเกินไม่ค่อยสนใจนะคะในช่วงนี้ เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณไหมคะ เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณไหม คาดหวังในการที่จะได้กลับมาก่อน ถ้าเกิดว่าตอนนี้แยกกันไปไม่ได้คุยกันหรือว่าไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันน่ะคาดหวังว่าให้ทุกอย่างมันกลับมาสมดุล ให้ทุกอย่างมันถ่วงอยู่ในน้ำหนักเดียวกันก่อน อยากต่อรองกับคุณให้ได้ก่อนจะได้พูดถึง step ถัดไปแต่ที่แน่ๆแน่นอนเลยเนี่ยเขาเลือกคุณอ่ะเขาอยากเลือกคุณแต่เขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณเลือกเขาอยู่ไหม อยากคุยนะคะอยากจะเจรจาอยากจะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันต่อรองกันหรือว่าเคลียร์ใจก่อน ดูซิว่าคุณยังจะต้องการไหมประมาณนั้นนะคะ โอ้โหไพ่พลังงานและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาอ่ะมี passion กับคุณมากเลยอยากมีครอบครัว อยากอยู่ใกล้ชิดสนิทกัน แล้วก็เสียดายเวลาแล้วก็โอกาสที่มันเคยผ่านไปแล้วมันยังไม่ได้หวนกลับมา ในตอนนี้คนคนนี้เสียดายกับโอกาสที่เขาเคยมีกับคุณณตอนนั้นที่เขาเคยมีคุณเขาอาจจะรู้สึกเล่นๆหยอกๆนะคะแต่ตอนนี้ตัวเขาอยากจะวนกลับเข้ามา เขามองเห็น potential ในตัวคุณมีพลังงานของความแบบเป็นอิสระระหว่างคุณกับเขาอะแต่จริงๆลึกๆในใจอะคนคนนี้อยากจะผูกมัด แต่เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่ผูกมัดกับเขา เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณพร้อมที่จะเดินจากเขาไปเสมอเหมือนกันอะ ถ้าเกิดว่าณตอนนั้นที่เขา commit กับคุณแล้วคุณเดินจากเขาไปเขาก็คงเสียใจเพราะฉะนั้นอ่ะเขาอยากคุยเรื่องนี้เรื่องของการที่คุณไม่ค่อย commit กับเขาไม่ค่อยผูกมัดเนี่ยให้คุณอ่ะผูกมัดกับเขาหน่อยได้ไหมนะคะอ่ะดูสิว่าเขาจะ take action อะไร ในเร็วๆนี้เขาจะมีการ take action อะไรหรือติดต่ออะไรมาหาคุณไหม แน่นอนค่ะ จะมีการวนกลับเข้ามาของคนคนนี้หรือว่าคุณจะได้รู้สึกถึงเขาอีกครั้งหนึ่ง เช่นว่าคุณอาจจะคิดถึงเขาบ่อยๆในช่วงนี้ หรืออาจจะได้รับข่าว รับการติดต่อสื่อสารจากคนที่เคยเงียบหายไป คนที่นิ่ง คนที่แบบ คุณรู้สึกว่าคงไม่มีความหวังแล้วล่ะกับคนคนนี้ คุณอาจจะได้ยินข่าวจากคนคนนี้นะคะ แต่ก็ให้ระวังนะ เพราะไพ่ขึ้นมา The Snake เนี่ย สถานการณ์ของเขาในตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาคุกคามคุณได้ เพราะฉะนั้นระวังระวังหลังดีๆนะคะ ในขณะที่เขากลับมาหาคุณเนี่ย อาจจะมีคนตามเข้ามานะ คุกคามคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ ดูหน้าดูหลังดีๆนะคะอ่ะมันมีไพ่ของการเดินทาง manifest แล้วก็ความหุนหันพลันแล่นที่อยากจะกลับเข้ามา คนคนนี้อยากทำงานในความสัมพันธ์อยากวิ่งกลับเข้ามามากๆ แต่ว่าติดอยู่ที่เขาไม่แน่ใจว่าคุณคิดยังไง แต่ในตอนนี้บอกเลยว่าร้อนใจ ต่อให้เขาจะดูนิ่งทำเหมือนเขาเองไม่ได้รู้สึกหรือว่าเขาวางแผนอะไรที่แบบแยบยลแต่จริง ๆ แล้วคนคนนี้ ใจร้อนนะคะ อยากเดินทางแล้วอยากมาหา อยากมาพบอยากมาเจอมากๆเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันสักหน่อยสิว่าตัวเขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ค่ะ ตัวเขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ คนคนนี้อยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ I remember every detail of that day เขาจำทุกอย่างได้ณตอนนั้นนะคะ I know I was distract from your pain เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยบาดเจ็บเนาะเออ เจ็บใจนะคะ เป็นคนที่ดึงคุณให้เข้าไปอยู่ในความเจ็บปวดอะเออ I left when I saw you with someone else เขาเหมือนเห็นคุณอยู่กับคนอื่น เขาก็เลยหึงหวงคิดจินตนาการไปไกลว่าคุณมีคนอื่นนะคะ เขาอยากบอกกับคุณจริง ๆ นะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็นี่แหละมั้งที่เขากลัวก็คือกลัวว่ากลับมาแล้วคุณอาจจะไปมีคนอื่น หรือว่าคุณสนใจคนอื่นไปแล้วหรือยังนะ แต่ว่าคุณอะเข้าใกล้หัวใจเขาที่สุดนะThe timing just wasn't right for us นะคะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นใจให้กับเราสองคนเลยเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ แต่ว่าในทุกครั้งที่รู้สึกว่าท้อถอดใจอ่ะ ก็มีอะไรเข้ามา remind เขาให้เขาได้คิดได้หันกลับมาทบทวนในการที่จะอยากติดต่อหรือว่าทำอะไรเพื่อคุณอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ